สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับกระผมอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เช่นเคยและเช่นเดิมนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ในคลิปนี้ก็เช่นเคยและเช่นเดิมนะครับ ผมก็จะได้มาให้ความรู้นำเสนอเกี่ยวกับเหรียญที่มีราคาแพงสูงถึงเหรียญละ 3,000 บาทนะครับ สูงสุดนะครับ แต่ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้ละเอียดจนจบคลิปด้วยนะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นที่ผมจะมานำเสนอให้ความรู้ในคลิปนี้ ไม่ใช่ทุกแบบไม่ใช่ทุกเหรียญที่จะมีราคานะครับ จะมีทั้งแบบที่ยังไม่มีราคาและก็แบบที่มีราคาแพงสูงสุดถึงเหรียญละ 3,000 บาทนะครับ ในคลิปนี้ผมจะนำเสนอเป็นเหรียญชนิดราคา 10 บาท ในสมัยรัชกาลที่ 10 นะครับ แน่นอนครับถ้าพูดถึงเหรียญ10 บาทในสมัยรัชกาลที่ 10 นะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอ ก็คงจะเป็นเหรียญที่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนทุกท่านคุ้นเคยเป็นอย่างดี เพราะว่าก็คงจะได้ใช้จับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันอยู่ทุกวันนี้นะครับ แต่แบบภาพแรกนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ยังหาง่ายอยู่นะครับ ยังสามารถได้พบเจออยู่ทุกวันนั้น ยังไม่มีราคานะครับ ยังไม่เป็นที่นิยม ยังไม่เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ เพราะว่ายังสามารถได้พบเจออยู่ทุกวันอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญแบบปกติที่ยังหาง่ายนะครับ ยังไม่มีราคานะครับ ส่วนแบบที่ผมได้พูดมาข้างต้น ว่าเหรียญชนิดราคา 10 บาท ในสมัยรัชกาลที่ 10 ที่มีราคาแพงสูงสุดถึงเหรียญละ 3,000 บาทนั้นเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมนะครับ เห็นไหมครับ ก็ชมตามภาพเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะไม่ใช่แบบโลหะสองสีนะครับ จะเป็นโลหะสีเงินล้วนทั้งเหรียญนะครับ ก็จะมีตัวเลขอยู่เป็นเลข 10 นะครับ ก็คือเป็นเหรียญชนิดราคา 10 บาทนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ผลิตปิดบล็อกนะครับ ก็คือนะครับ จะไปปั๊มลงเหรียญเปล่าของเหรียญชนิดราคา 1 บาทนะครับ เพราะว่าจะมีขนาดเท่ากับเหรียญชนิดราคา 1 บาทนะครับ เหรียญนี้นะครับ ในวงการนักสะสมเรียกว่าเหรียญผลิตผิดบล็อกนะครับ หรือว่าเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับ จึงทำให้มีราคาแพงนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ ถ้าสภาพงดงามสวยๆนั้น ราคาสูงถึงเหรียญละ 3,000 บาทนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ถ้ามีลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าว่าสภาพหย่อนสวยลงมานะครับ ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ ย้ำนะครับเหรียญนี้นั้นจะมีขนาดเท่ากับเหรียญชนิดราคา 1 บาทนะครับ ขนาดของเหรียญนะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญที่หายากนะครับ ไม่ใช่เป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับ จึงทำให้มีราคานะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตผิดบล็อกนะครับ ก็จะมีขนาดเท่ากับเหรียญชนิดราคา 1 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าตัวเลขบนเหรียญนั้นเห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นเลข 10 นะครับ